มื้อนี้บ่ได้ไปเผาถ่านพี่น้อง มาเบิ่งท่านจ่อยดำนาเนาะ ท่านจ่อยนางอ้วน สมชื่ออยู่เด้ คือดำหลาแท้ท่านจ่อยนี่ จังได๋คือดันหลาเด้นี่ เพิ่นว่าฟ้าฝนบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกช้าดำตามฤดูกาลน่ะ ฝนตกยามใดทื่นยามนั้นว่าซั่น จนสิฮอดกลางเดือนกรกฎาแล้วพี่น้องเอ้ย
ฝนพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ ซักหลุมซักหยัง
ดำนาแก่นพี่น้อง นาพงนั่นเองเนาะ มันเป็นฮูกระโปงกระเปงเบิ่งนี่เด้อ บ่ได้ไปเผาถ่านพี่น้องมื้อนี้ ว่างก็เลยมาเบิ่งเพิ่นดำนา สิได้ซอยเพิ่นจักหน่อยเด้อ จักกกสองกกเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ บัดนี้เฮาสิไปดำนาซอยเพิ่นเด้อบัดนี้ นางอ้วนหัวขวัญเด้อพี่น้องเด้อ นาก็นาโคกขี้กระต่ายพี่น้องเอ้ย มีนาข้างเคียงพร้อม เขาเจ้าหลายคนพี่น้องเอ้ย สามสี่ห้าคนอยู่ ฮ้อนแดดพี่น้อง ดำนาตากแดดเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้จ้างได้เจิงดอก บ่มีเงินคือเพิ่น เฮาสิได้ดำนาซอยเพิ่นนะพี่น้องเด้อ ทางใดเนาะ พูด ขากล้องบ่เที่ยงพี่น้องเอ้ย ยังทุกข์ยากเด้อพี่น้องเด้อ ยังบ่มีงบประมาณเด้อ บัดนี้เฮาสิได้ดำนาใช้ได้นาเฮาบัด บัดนี้คนคือบ่เห็น หมุนเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้ท่านจ่อยเพิ่นกำลังย่อยๆ ดำนาก้มพี่น้อง ยืนดำบ่ได้เด้ มีแต่ก้มเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
ดำนาย่างไปทางหน้า บ่ได้ถอยหลัง ถอยหลังบ่ได้ ถอยหลัง
เห็นบ่เนาะ กล้าเนาะ บ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย ถือกล้าอยู่ บ่เคยดำมาแต่เกิดนี่ ไอ้เจ็ดสิบวอก็มาขายพี่น้องเอ้ย ดำยังไงล่ะ เห็นบ่ล่ะเฮาอ่ะ โอ๊ย บ่ได้เอาไม้มาเด้อพี่น้องเอ้ย เสียงดังจักหน่อย เดี๋ยวไปพากเอาก็ได้ดอก เห็นบ่ล่ะ เห็นอยู่พี่น้อง เห็นอยู่ เห็นท่านจ่อยพี่น้องเอ้ย กล้องจริง เพิ่นมาขายไอศกรีมบ่พี่น้องเอ้ย พุ่น ทั้งเด็กน้อยผู้ใหญ่แล่นใส่อยู่ เข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ กดติดตาม กดหมากกระดิ่งแจ้งเตือนนะพี่น้องเด้อ เพื่อมีคลิปใหม่ๆ เฮาสิได้เบิ่งกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้บ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ดำนากันบาด หัวชนกันนะพี่น้องเอ้ย บ่แล้วจักเทื่อดอกพี่น้องเอ้ย นาแดดโพดเว้ย เขาเจ้าสองสามคนดำ มีของเจ้ามีน้ำแล้วพี่น้อง เขาเจ้าสูบในสระใส่เด้อ คลิปนี้เฮาสิได้จบส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ บ่ไหวแล้ว ฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ ฮ้อนแดดเด้อพี่น้องเด้อ สู้บ่ไหว แดดประมาณ 4-5 โมงละ 5 โมงกลาง ไอ้ 5 โมง 6 โมงเช้าพี่น้อง ใกล้สิเที่ยงแล้วว่าซั่น ให้เบิ่งหน้าบ่าวดงใหญ่จักคราวเด้อ